นั่นบ่ หลายเด้อเด้ออยู่ไหนเนี่ย
เอาสุดไปน้ำ เอาสุดแล้วนะบ่ เอาเอาละ มันก็ปิ้นไปพุ่น ไปไปดิ เอา
โอ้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 
ไปไป โอ้ยขาหักเลยบ่
หลังยังวะ
บ่ฮักบ่ฮัก ฮะ บ่ฮักบ่ฮัก
เอามันคือตีลังกาบัดนี้มันสิปีนขึ้นได้แน่บัดนี้
บ่ขาขาบ่ได้แต่เพิ่งได้ไปได้ นี้มันเพิ่งไหน
โอ้ยกิ่ง
ที่หน้าผมครับ ก็เอา เอานั่นมาก็ตอกลักไปเลยเล็กเกี่ยวมันยาวมาตอกลักไป
รักเนี่ยหัวหน้า
เออเชือกนั่นแหละต้องผูกให้ข้ามขาไม่ได้
ผูกเชือกไว้ได้ ล้ำเข้ากับเจ้าได้
เอาละกันนะครับลักบ่เอาเล็กเอายัง
เข้าไปละเข้ากันมันเป็นนี่ ปล่อยไว้รถ ล้ำเข้าตรงนี้มันเข้ากับเจ้าว่ะ เออ
เอาเอาลักมาตอกไว้นี่แล้วหัวหน้าตั้งรักกับหัวหน้า
กูรู้ว่าเขาอีหนูสะดอก เขาอีหนูว่าวะ
ของไอ้เข็นจันจักมัน ว่าข่อยยังบ่ทันได้เอาออกมาค่อยข่อยหาเมื่อวานนี่
ว่าเข้าดอกเนี่ยผมเปลี่ยนเสื้อกันเถื่อผมลูดขึ้นลูดขึ้นบ่ยาก
บ่มันนั่นซนดังมันซีก มันซนป้า
แล้วๆพัก
เหตุเขาบ่ให้
ย่างจะตามหลังมันแหละนั่นต้องนั่งน้ำหน้ามันแม่
มันจะกินกระดูกอ่อนแล้วเขามันเข่งเนาะโอ้ยรักน้อยรักสั่นแท้
เอาเลยแหลมแหลมแหลม
กิ้งลงให้หน้าผู้เฮงเนี่ย
จึงลงให้หน้าก็เข้าเขาเจ้ามุ่นเลยเนาะ
มันน้ำให้หน้าบังลึกเนี่ยฮะ
เออ